ทหารและพลเรือน จึงได้มีการยกระดับกองบินทหารบกขึ้นเป็นกรมอากาศยานทหารบก
ทุกท่าน ผมได้มอบการถวายพระพร ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กราบเรียนท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ และท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมงานวันกองทัพอากาศ และได้มีโอกาสได้พบกับเพื่อนข้าราชการกองทัพอากาศอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ และขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณ และแสดงความชื่นชมต่อกองทัพอากาศ ที่มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจ ด้านการพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ ความมั่นคงของรัฐ และให้ความร่วมมือที่ดีกับรัฐบาลในการทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เช่น การจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจติดตามเฝ้าระวังการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การทำฝนหลวง หรือการแก้ไขปัญหาอุบัติภัยต่างๆ รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติด และการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องคนไทยต่างแดน จากสถานการณ์วิกฤตในหลายครั้ง ด้วยความเสียสละทุ่มเท และรวดเร็วต่อเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องคนไทยและการทำงานของภาครัฐ และของกองทัพอากาศเป็นอย่างมากค่ะ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานทางประวัติศาสตร์นั้นกองทัพอากาศ และบุคลากรหน่วยงานแห่งนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้ข้อจำกัดด้านทรัพยากรและงบประมาณ แต่แล้วก็ยังสร้างวีรกรรมที่สำคัญอีกหลายครั้งที่ทำให้สามารถที่จะปรับตัว และก็รองรับกับสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงความท้าทายต่างๆ ได้อย่างน่าประทับใจค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพราะการทำงานที่ระบบที่ดีและเป็นการทำงานภายใต้ผู้บังคับบัญชาที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการที่จะมีอุดมการณ์ในการทำงานและสร้างจิตสำนึกที่ดี ให้แก่กำลังพลทุกระดับชั้นยศ รวมถึงการที่หล่อหลอมเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งในการปฏิบัติภารกิจอย่างจริงจังในทุกๆสถานการณ์ค่ะ ซึ่งดิฉันก็เชื่อมั่นว่าด้วยประสบการณ์ องค์ความรู้และความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันของทุกท่านนั้นก็จะทำให้กองทัพอากาศ สามารถที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในทุกๆด้าน รวมถึงการปฏิบัติภารกิจในการคุ้มครองรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ สนับสนุนในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากทุกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ซึ่งรัฐบาลยินดีที่จะสนับสนุนและส่งเสริมในการสร้างขีดความสามารถของกองทัพอากาศ และให้สามารถที่จะบรรลุถึงวิสัยทัศน์ ในความเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคอาเซียนตามที่ทุกท่านตั้งใจไว้ และขอยืนยันค่ะว่าจะทำงานร่วมกันกับทั้งทั้งหลายอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ย่อท้อ เพื่อที่จะร่วมกันในการสร้างความเจริญก้าวหน้า ให้แก่ประเทศชาติและแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไปค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่าน ทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตส่วนตัว และขอให้ทุกท่าน มั่นคงปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านในการดื่มอวยพรเนื่องในวันกองทัพอากาศต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ชมการแสดงสื่อผสมในชุด